สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะครูสงจะมาบอกเคล็ดลับดีๆค่ะ เคล็ดลับดีๆของครูสงวันนี้ก็คือ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่มีประโยชน์มากค่ะท่านเพื่อนๆค่ะ มีประโยชน์ยังไงนะคะ วันนี้ครูสงจะให้มาดู สิ่งที่ครูสงค้นพบนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือถุงต้นกล้าของ เอ่อ ถุงต้นกล้า เพาะเมล็ดพืชผักของครูสงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ในในถุงต้นกล้าเนี้ยก็จะมี ผักคะน้าผักกาดขาวนะคะ ซึ่งครูสงเพาะเอาไว้แล้วก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ในถุงเพาะของครูสงเนี่ยไม่มีต้นผักหรือเอ่อต้นกล้าผักของครูสงเลยแม้แต่ต้นเดียวนะคะ แปนเอิดเติดเลยค่ะ ไม่มีต้นผักเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าหอยทากค่ะ หอยทากมากัดต้นกล้าต้นผักของครูสง เกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มีเลยแม้แต่ต้นเดียวนะคะอ่าแล้วก็นี่เลยค่ะ มาดูอีก ที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ บริเวณนี้ ในกระถางเหล่านี้นะคะครูสงก็จะเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดเอ่อดอกไม้เอาไว้นะคะ พวกดอกบานชื่น แล้วก็พวกผักสมุนไพร ต้นแมงลัก ต้นอะไรเหล่านี้ค่ะ นี่ ครูสงเพาะเอาไว้นะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วค่ะ แต่เมื่อสองวันที่แล้วค่ะ หายหมดค่ะ หาย หายหมดค่ะ ต้นกล้าอ่อนที่ ที่เพิ่งขึ้นออกมาได้สองสามใบนะคะกำลังจะแตกเป็นต้น เป็นต้นกล้าแบบ ที่สามารถจะขยายพันธุ์ต่อไปได้ แต่ตัวนี้หายเกลี้ยงค่ะ หายเกลี้ยงเลยนะคะ นี่ในนี้หายเกลี้ยงเลย โอ้ยนะคะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ แต่ทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้เป็น อ่า สวนบอนเล็กๆของครูสงนะคะ ซึ่ง บอนเนี่ย จริงๆเนี่ย หอยทากก็กินต้นบอนเหมือนกันนะคะ ต้นบอนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันกินเหมือนกันค่ะ แต่ทำไมในกระถางเหล่านี้นะคะ ถึงไม่โดนหอยทากเล่นงานค่ะ บอนของครูสงยังเหลืออยู่ปกติเลยแทบทุกต้นนะคะ นี่ค่ะ อ่า แต่สังเกตดูค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะครูสงได้โรยเปลือกไข่เอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ โรยเปลือกไข่เอาไว้ที่หน้ากระถางนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ บอนเหล่านี้นะคะ รอดพ้นจากหอยทากค่ะเพื่อนๆ หอยทากไม่ขึ้นมากัดกินใบแล้วใบ บอนสีของครูสงเนี่ยยังเหลือทุกต้นเลยค่ะ ไม่มีหอยทากขึ้นมาทำลายเลยค่ะ นี่ค่ะยังเหลือทุกต้นเลยนะคะ อ่า วันนี้ครูสงก็เลยจะ เอาเปลือกไข่ที่เหลือนะคะ นี่ค่ะ เปลือกไข่วันนี้นะคะ เปลือกไข่ของครูสงเตรียมเอาไว้แล้ว วันนี้ครูสงจะโรยนะคะ โดยการบุบ อ่า บุบให้เปลือกไข่ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันละเอียดนะคะ ละเอียด ชิ้นเล็กๆ แล้วครูสงก็จะนำไปโรยกับ อ่า พืชผักที่ครูสงเพาะเมล็ดเอาไว้ แล้วมาดูกันวันต่อไปว่า พืชผักที่เหลือเนี่ย มันจะถูกหอยทากเล่นงานอีกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะครูสงก็จะ อันนี้เปลือกไข่นี้ครูสง เอ่อ ทำอาหารกินแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ให้แห้งดีๆ แล้วเราก็จะทำการบุบค่ะ บุบให้ละเอียดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่า อ่า บุบให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ แต่วันนี้เปลือกไข่ของครูสง เอ่อ ไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่ เพราะวันนี้ฝนตกนะคะ อากาศไม่แดดนะคะ ก็จะ บุบไม่ บุบยากนิดนึง ก็คือมันยังเปียกอยู่นะคะ บุบไปเลยค่ะ นี่นะคะครูสงก็ ใช้ถุงมือค่ะ เพราะว่าถ้าบุบโดยไม่ใช้ถุงมือเนี่ย มันก็จะ ปักมือเรานิดนึงนะคะ อ่า บุบไปเลยค่ะ นี่นะคะ ในเปลือกไข่ก็จะมีเยื่อของ ไข่นะคะ เยื่อของไข่ซึ่งติดอยู่ ตรงนี้แหละค่ะ มันจะเป็นฮอร์โมน แล้วในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ แคลเซียม แล้วในความคมของเปลือกไข่เนี่ย มันก็จะช่วย ช่วยป้องกันหอยทากเข้ามาทำลาย เมล็ดกล้าของเรานะคะ ในต้นกล้าต้นผักของเราที่ยังเป็นต้นอ่อนๆอยู่ เพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยมันมีความคมค่ะ เหมือนใบมีดโกนค่ะ เมื่อเราบุบเสร็จแล้ว นะคะ เราก็จะนำไปโรยหน้ากระถางของต้นไม้ของเรา ซึ่งเป็น กระถางหรือถุงที่เราเพาะเมล็ดพืชผักเอาไว้ค่ะ อ่า นี้ได้แล้วนะคะ อ่า ต่อไปค่ะครูสงก็จะนำไปโรยเลยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ผักกลุ่มนี้ก็ เอ่อ นี่นะคะครูสงก็จะโรยเอาไว้เลย อันนี้ครูสงหว่านเอาไว้ เท่าๆกันนะคะ แต่ว่าพวกนี้รอดพ้นค่ะ แต่กลุ่มนี้ไม่รอดค่ะเนี่ย กลุ่มนี้ไม่รอดนะคะ เนี่ยว่างไปหมดเลย แต่ครูสงจะโรยเฉพาะไอ้ที่มีเหลือต้นไม้อยู่นะคะ นี่เลยค่ะ แม้กระทั่งคุณนายตื่นสายนะคะ ที่ครูสงปลูกเอาไว้ มันก็ไม่วายค่ะ หอยทากเนี่ยมันกัด แทะ จนเหลือแต่ตอเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ เหลือเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะโรยเข้าไปแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำตามด้วย น้ำฮอร์โมนไข่นะคะ ก็คือเราจะตีไข่มาลดอีกวันหลัง ส่วนวันนี้ก็ยังไม่ลดนะคะ ก็จะโรยตรงนี้แล้วก็ วันนี้ฝนตกดีค่ะ ก็จะใช้น้ำฝนตกปกตินี่แหละโรยเข้าไปค่ะ อ้าวเดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะมาติดตามผลนะคะว่า พืชผักที่เหลือเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ที่เหลือเนี่ย หอยทากจะมาลุยอีกไหมนะคะ รอดูอีกสัก สองสามวันครูสงก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ โรยเปลือกไข่เพื่อป้องกันหอยทากมาทำลายต้นกล้าของเรานะคะ ผลที่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้มะรุมนะคะ มะรุมซึ่งครูสงก็โรยเปลือกไข่เอาไว้แล้ว ก็ไม่โดนทำลายเหมือนกันค่ะ ตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆก็ไม่โดนทำลายนะคะเนี่ย อ่าค่ะ อ่าแล้วก็นี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะบอนสีก็ไม่โดนทำลายค่ะ เพราะว่าครูสงใส่เปลือกไข่เอาไว้นะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ อ่านะคะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไป คลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม เจอหอยทากทำลายบอนสีสวยๆนะคะ ก็สามารถเอาเคล็ดลับนี้ของครูสงนี้ไปลองทำดูค่ะ ถ้ามันเกิดประโยชน์ก็ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ครูสงด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ